Hello everyone and welcome to WalkAlong Special Episode by Nissan Kicks KKT ขอนแก่น Today we have a caravan with the gang Kickster with Nissan KKT ขอนแก่น Let's go! Nissan Kicks นะคะ มีทั้งหมด 6 สีได้แก่สีอะไรบ้างคะ
สีขาวนะคะ สีเหลือง สีเทา สีแดง สีส้มและก็สีน้ำเงิน แต่วันนี้เราไม่มีสีน้ำเงินมานะคะ
เพราะว่าเป็นตัวพิเศษค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มคาราวานเราต้องแวะกิน ร้านลินินก่อน ซึ่งเขาให้ฟรีสำหรับคนที่ ร่วมโครงการนี้นะคะ ขบวนนิสสันคาราวานนะคะ มีตำรวจท่องเที่ยวนำให้ด้วย ซึ่งมันจะปลอดภัยมาก เป็นไงพ่อขับรถ
ก็ใช้ง่ายครับ Nissan Kicks e-Power มี แป้นเหยียบแบบ one pedal
<laughs> นี่คือจุดเด่นของนิสสัน
จุดเด่น
ทำให้เราไม่เมื่อยขณะที่ขับโดยเฉพาะในเมือง แล้วก็ความปลอดภัย
กิจกรรมคาราวานนิสสัน KKT นะคะ เราจะเริ่มที่จุดแรก นั่นก็คือการไปที่โรงเรียนภูผาม่านเพื่อมอบชุดตรวจ
โรงเรียนภูผาม่าน
ATK และ หน้ากากอนามัย
และหน้ากากอนามัย
และจุดที่2นะคะ เราจะไปที่หมู่บ้านผาสุก ซึ่งเราจะมีกิจกรรมถ่ายรูปกัน
ใช่แล้วก็มีกินอาหารกลางวันแบบบุฟเฟ่ต์ แล้วก็กิจกรรมจากรถนิสสันด้วย
Welcome to ภูผาม่าน School มานะอดทนประพฤติดีมีวิชารักมาตุภูมิ ลง YouTube ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ถึงจะแดด แต่ ก็แรงไม่สู้เนย ใช่ เราอยู่ที่บ้านผาสู และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะร่วมรับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะ ไปดูอาหารกันค่ะ ทำอะไร Resting. Look at my view.
ดีมากนะครับ แล้วก็ พอตื่นเช้ามาผมก็ได้ยินเจ้าของรีสอร์ทนะครับ ว่าเขาเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่โควิดมานะครับ แล้วก็ช่วง2 ปีมาเนี่ย นะครับ ที่ภูผาม่านเนี่ย
เรามากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป Chat and Share ของนิสสันเรียบร้อยแล้วก็จะไปที่ภูผาม่านต่อ โอเค
อุทยานภูผาม่านนะคะ เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ และข้างหลังของเราก็จะเป็นที่กางเต็นท์
อากาศดีมาก
อากาศดีมากค่ะ ประมาณ 22 องศานะคะ ก็มากันได้นะคะ เที่ยวภูผาม่าน ก็คือการท่องเที่ยวภูผาม่านปีนี้บูมมากๆ
เที่ยว
เพราะว่ามีโรงแรมผุดขึ้นเยอะมากๆ
ใช่เป็นรีสอร์ท
หลังจากเที่ยวมาทั้งวันนะคะ แล้วก็จะจบทริปด้วยภูรูปภูผาม่านสวยๆนะคะ ต้องขอบคุณนิสสัน KKT ขอนแก่นนะคะ ที่พาเรามาร่วมกับคาราวาน <laughs> Kickster นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ช่อง WE WEND Channel รายการ WalkAlong ขอจบ การนำเสนอ <laughs> ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืม subscribe
กดไลค์ กดแชร์ subscribe ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ได้นะคะ
มาเที่ยวขอนแก่น
#เที่ยวขอนแก่น